สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังผมรักปราจีนครับ วันนี้จะมาพูดถึงรายการ เหรียญเสมาหัวเสือ 6 รอบหลวงปู่แก้วนะครับ ที่ระลึกอายุครบ 6 รอบ เป็นเหรียญเสมาหัวเสือรายการที่ 17 นะครับ เนื้อฝาบาตรลงยาเขียวแดง จำนวนการจัดสร้างทั้งหมด 300 องค์เท่านั้นนะครับ เป็นรายการที่ทางผู้สร้างคุณโปเต้ระยองจัดสร้างขึ้นเพื่อถวายให้กับสำนักสงฆ์ป่าสมุนไพรเขาไม้แก้วนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงรายการที่ 17 นะเนื้อฝาบาทนี้ ว่ามีความสวยงามและ จุดเด่นอะไรบ้างนะครับ ในเหรียญ รายการที่ 17 เนื้อฝาบาทนี้นะครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับ เหรียญเสมา รายการที่ 17 เนื้อฝาบาทเนี่ย ความสวยงามอยู่ที่การลงสีนะครับ แล้วเนื้อฝาบาทเนี่ยที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยนะฮะ ถ้าลองวางเทียบกับเนื้อทองคำดูแล้วเนี่ย แทบจะแยกไม่ออกเลยนะครับ สวยใกล้เคียงกันมาก นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอา เนื้อทองคำ มาวางเทียบให้พี่ๆสมาชิกชมนะครับ ก็แน่นอนนะเนื้อทองคำเนี่ยสีเขาจะเข้มกว่า สีของเนื้อทองคำเนี่ยจะเข้มกว่านะครับ แต่ถ้าลองวางเทียบกันดูแล้วเนี่ย คือถ้ามองผิวเผินนะใกล้เคียงกันมากนะฮะ แต่เพียงว่าเนื้อทองคำเขาจะ สีเข้มกว่า แล้วก็มีน้ำหนักที่มากกว่านะครับ นี่คือเนื้อทองคำนะส่วนนี้เนื้อฝาบาท ความสวยไม่ต่างกันเลยนะฮะ เนื้อทองคำนี่เดี๋ยวจะทำอีกคลิปหนึ่งมาพูดถึงนะครับ วันนี้ขอมาพูดถึงรายการที่ 17 ก่อนเนื้อฝาบาทนะครับ เนื้อฝาบาท รายการที่ 17จะสร้างถวายเนี่ยก็จะลงยาสีเขียวกับสีแดงนะครับ สีเขียวด้านบนนะครับ แล้วก็ ตรง ขอบเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็จะมีโค้ดหัวเสือตรงสังคตินะครับ ขึ้นกล้องให้นะฮะ นี่ครับก็จะเป็นโค้ดหัวเสือ ที่สังคติ ต่อโค้ดหัวเสือนะฮะ ส่วนด้านหลัง ก็จะตอก เลขประจำองค์พระ นะครับ ตรงมุมนี้ องค์นี้ก็จะเป็นเลข 8 นะครับ เหมือนกันครับยันจะเป็นยันเสือสมิงกระชากโซ่เป็นยันประจำสำนักสงฆ์ป่าสมุนไพรเขาไม้แก้วนะครับ สวยงามนะฮะ ผู้สร้างจะสร้างได้สวยงามจริงๆ ก็เอามาขึ้นกล้องนะครับ ให้พี่ๆได้ดูกันนะโคนหัวเสือนะครับ ตรงสังฆาฏิ อันนี้เป็นหน้าหลวงปู่แก้วนะฮะ ต้องบอกว่าเหมือนองค์จริงมากๆเลยนะครับ การแกะบล็อกพิมพ์นี่ โอเคครับ ก็จำนวนการจัดสร้างทั้งสิ้น 300 องค์นะครับ เป็นรายการจัดสร้างถวายสำนักสงฆ์นะฮะ มาชมความสวยงามกันอีกครั้งนะฮะ นี่ขอบนะฮะ ก็ลองพี่ๆสมาชิกที่มีวัตถุมงคลของหลวงปู่แก้วครับ ในรุ่นเหรียญเสมาหัวเสือนี้นะครับ ลองพิจารณาลองศึกษากันดูดีๆ ดูไว้นะครับ โอกาสวันข้างหน้านะครับ มีโอกาสที่จะหายากนะครับ หรือศึกษาไว้เพื่อป้องกันในอนาคตวันข้างหน้า เพราะต้องยอมรับครับว่าพระเหรียญเนี่ยถ้าได้รับความนิยมมาก โอกาสที่จะมีเหรียญปลอมเนี่ยมีโอกาสนะครับ แต่ทุกพี่ๆสมาชิกทุกท่านไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ บล็อกพิมพ์ของเหรียญเสมานี้ถูกทำลายในวันพิธีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่มีการจัดพิมพ์เพิ่มแต่อย่างใดแน่นอนนะครับ เล่นหากันได้สบายใจนะครับ โอเค นี่คือความสวยงามของเหรียญเสมา เนื้อฝาบาตรลงยา จัดสร้าง 300 องค์ ถวายสำนักสงฆ์นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะทำคลิปต่อไปในรายการไหนนะครับ เดี๋ยวมาติดตามรับชมรับฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ก็ฝากพี่ๆทุกท่านนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามนะครับ เพื่อร่วมกันเผยแผ่บารมีหลวงปู่แก้ว และเพื่อเผยแผ่วัตถุมงคลของหลวงปู่ให้เป็นที่รู้จักมากขึ้นในกลุ่มพี่น้องชาวไทยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ